สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไป pick up หรือว่าเลือกตัวเพื่อจัดทีม โดยมี Main DPS ที่เราจะสามารถหามาใช้งานได้ในช่วงที่ Wuthering Waves เนี่ยเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในช่วงแรก และข้อมูลทั้งหมดที่นำมาเสนอในวันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอและฟังเหตุผลในการจัดแต่ละทีมไปกันแล้ว ก็ยังไม่ต้องปักใจเชื่อ แต่ว่าใช้วิจารณญาณแล้วก็ไป research ข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน CGC Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ www.cgcthailand.com นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ทีมแรกครับ โดยสำหรับใครที่อยากจะใช้ Rover เป็นตัว Main DPS หรือว่าเป็นตัว Damage หลักประจำทีมนะครับ ซึ่งตัว Sub DPS ที่เราจะ Pick up มาใช้งานร่วมกันนะครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คืออย่างครับ เป็นตัวละครที่เราจะได้รับฟรีจาก Story Quest แต่หากใครที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็นเจี้ยนซินเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วน Support นั้นแน่นอนว่าจะต้องเป็นเวอรีนาอยู่แล้วครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการจัดทีมนี้กัน เริ่มต้นกันที่ตัวละครแรกนั่นก็คือ Rover นะครับที่จะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการใช้ Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack โจมตีศัตรูด้วยความรวดเร็ว ซึ่งหากเรานะครับทำการโจมตีได้จนครบกำหนดเนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ อีกทั้งตัว Resonance Liberation เองก็ยังมีความสามารถในการที่จะ Explosion หรือว่าระเบิดสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบด้วย Spectral Damage แต่ด้วยความที่ระยะในการสร้างความเสียหายนั้นมันค่อนข้างที่จะแคบครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาตัวละครที่มีความสามารถในการรวบศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยมา combo เพิ่มเติม ซึ่งตัวละครแรกนะครับที่เราจะได้ฟรีและสามารถเอามา combo ร่วมกันได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือหยางหยางนั่นเอง แต่หากใครนะครับที่มีงบเยอะขึ้นมาหน่อย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนหยางหยางเนี่ยมาเป็นเจี้ยนซินก็ได้ เจี้ยนซินเนี่ยจะมีความสามารถในการรวบศัตรูเนี่ยเข้ามาเหมือนกัน อีกทั้งก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจ อย่างเช่นในเรื่องของการ parry แล้วก็ความสามารถในการมอบโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ส่วน support เนี่ยที่เลือกเป็นเวอรีนาเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวละครเนี่ยที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วย Spectral Damage เหมือนกัน ตัว Rover เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความสามารถหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายแล้ว ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่ากับตัวละครอื่นๆเขาเวอรีนาเนี่ยจะมีความสามารถในการ mark เป้าหมาย ซึ่งหากเรานะครับใช้ Rover ทำการโจมตีซ้ำก็จะมีการแนบ Spectral Damage เนี่ยเพื่อไปสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้ได้นั่นเองครับ มาต่อกันที่ทีมที่ 2 เป็นทีมที่เราจะใช้คาโชเป็นตัว Main DPS หรือว่าตัว damage หลักประจำทีมนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่เราจะ pick up มาร่วมทีมเพื่อ combo ร่วมกันนะครับ ตัว Sub DPS เนี่ยเราก็จะใช้เป็น Yinlin แต่ด้วยความที่เป็นตัว Limited ที่จะยังไม่เข้ามาเลยทันทีที่ Wuthering Waves เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ เราก็จะใช้หยวนวูแทน Yinlin ไปก่อน ส่วน support นั้นเอาจริงๆเวอรีนาเนี่ยไม่ได้ match กับทีมนี้มากที่สุด แต่ก็ถือเป็น choice ที่ดีที่สุดที่จะเอามาใช้งานร่วมกันในระหว่างรอ support ตัวใหม่ที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะเข้ากับทีมนี้มากกว่า ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการ pick up จัดทีมนี้กัน เริ่มต้นกันที่คาโชที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว ที่ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอยู่บ้าง แต่ว่าก็จะไม่ได้โดดเด่นมากนัก ซึ่งช่วงเวลาที่เราจะสามารถดึง DPS ของคาโชออกมาได้เต็มที่เนี่ยก็คือช่วงที่คาโชเนี่ยเข้าสู่ Deathblade Gear State ซึ่งช่วงนั้นนะครับจะสามารถสร้างความเสียหายได้รวดเร็ว แล้วก็รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่นอกเหนือจากช่วงเวลาดังกล่าว เราสามารถที่จะสวิชมาใช้ Yinlin ก่อนได้ ซึ่ง Yinlin เองเนี่ยก็จะมีลักษณะการใช้งานที่คล้ายๆกันกับคาโช ตรงที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงในขณะที่อยู่ใน Magnetic State ที่จะทำการแนบ Judgment Attack สร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูในทุกครั้งที่ Yinlin เนี่ยทำการโจมตีศัตรูด้วย Basic Attack ซึ่งการ combo เนี่ยจะเริ่มขึ้นตรงนี้ครับ โดยหลังจากที่ Yinlin เนี่ยออกจาก Magnetic State ก็จะทำการทิ้ง Sinner Mark ไว้ในตัวศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของ Yinlin แต่ว่ายังไม่ตาย การสวิชกลับไปใช้คาโชอีกครั้งเพื่อทำการสร้างความเสียหายเนี่ยศัตรูเหล่านั้นก็จะยังคงได้รับความเสียหายจาก Judgment Attack อย่างต่อเนื่อง ส่วนหยวนวูนั้นจะมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยความสามารถที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะทำการสร้าง Thunder Pool โดยมี Thunder Wave นะครับอยู่ใจกลาง ซึ่งในขณะที่เราทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ในอาณาบริเวณของ Thunder Pool ไม่ว่าจะเป็นตัวหยวนวูเอง หรือว่าการสลับไปใช้คาโชก็ตามทีเนี่ยมันจะเกิดการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในทุกๆ 1.2 วินาที และเมื่อใดก็ตามที่เกจเต็มเนี่ย Thunder Wave ก็จะใช้ Thunder Blast นะครับสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง แถมยังก่อให้เกิด Lightning Infuse ที่จะทำให้ตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยมีความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วย Electro Damage เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วยเลยครับ
うんうん、目はどいて。あんこも見たい。
ทีมที่ 3 ครับ เราจะใช้อังกอร์เป็น Main DPS โดยตัวละครที่เราจะ Pick up เอามาร่วมทีมกับอังกอร์นั้น ตัว Sub DPS เนี่ย เราจะเลือกเป็น Modify หรือว่าจะยังคงใช้เป็น Rover เหมือนเดิมก็ได้ ส่วน Support เนี่ย ก็จะยังคง Pick up เป็น Verina ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน เรามาเริ่มกันที่อังกอร์ที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยมีลักษณะการเล่นนะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตัวละครอื่นๆเนี่ยอยู่พอสมควร โดยสำหรับการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack ที่เกิดจากตัวอังกอร์เองเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายระยะประชิด แต่เมื่อใดก็ตามที่ Resonance Liberation Cosmos Rampage ทำงานนะครับ การสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack รวมไปถึง Resonance Skill นั้นจะถูกแทนที่ด้วยตุ๊กตาที่อังกอร์เนี่ยทำการอัญเชิญออกมา นั่นก็คือ Cloudy แล้วก็ Cosmos นั่นเอง ซึ่งในช่วงระยะเวลานั้นการสร้างความเสียหายเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะไกล อีกทั้งก็ยังเป็นช่วง prime time ที่ DPS เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่นอกเหนือจากช่วงเวลานั้น อังกอร์เนี่ยจะรีด DPS ออกมาได้น้อยกว่าตัวละครอื่นๆ อีกทั้งนะครับทั้ง Basic Attack แล้วก็ Heavy Attack เนี่ยยังค่อนข้างที่จะช้าอีกด้วย เราเลยจำเป็นที่จะต้องเอา Mortefi เนี่ยมา combo ร่วมด้วย ซึ่งความสามารถของ Mortefi นั้นก็คือจะทำการติด Burning Rhapsody นะครับเข้าไปที่ตัวของอังกอร์ในช่วงระยะเวลานานถึง 15 วินาที ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับในทุกครั้งที่อังกอร์เนี่ยทำการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack เนี่ย Burning Rhapsody เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเป็นจำนวน 1 ครั้งด้วย Fusion Damage แต่หากอังกอร์นะครับทำการสร้างความเสียหายด้วย Heavy Attack เนี่ยการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย Fusion Damage เนี่ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน 2 ครั้งด้วยกัน ซึ่งนั่นมันก็จะทำให้อังกอร์ในขณะที่อยู่นอกเหนือ Cosmos Rampage นั้นสามารถสร้างความเสียหายที่รุนแรงขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือทีมที่ 4 ครับ เป็นทีมที่จะใช้หลิงหยางเนี่ยเป็นตัว Main DPS หรือว่าตัว damage หลัก ส่วนตัวละครที่เราจะ pick up เพิ่มเติมเข้ามาอยู่ในทีมตัว Sub DPS เนี่ยเราจะเลือกเป็นซันฮวา ส่วน Support นั้นเราก็จะเลือกเป็นไปจือ ซึ่งทีมนี้เนี่ยจะค่อนข้างประหยัดพอสมควรนะครับเว้นแต่ว่าใครที่อาจจะมีงบเยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปจือเป็นเวอรีนาก็ได้ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของทีมนี้กัน เริ่มต้นกันที่ตัวละครแรกนั่นก็คือหลิงหยาง เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว โดยเฉพาะการสร้างความเสียหายด้วย Mid Air Attack หรือว่าการ combo skill สร้างความเสียหายกลางอากาศเนี่ยจะเด่นเป็นพิเศษเลย ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมจากตัว sub damage นั่นก็คือการทำให้ DPS ของหลิงหยางเนี่ยมากพอที่จะจัดการกับศัตรูกลางอากาศได้ก่อนที่ศัตรูเนี่ยจะตกลงสู่พื้นซานฮวาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถนั้นครับ อย่างแรกเลยก็คือสามารถที่จะเพิ่ม damage Resonance Skill เนี่ยได้สูงถึง 20%ในช่วงระยะเวลา 8 วินาที อีกทั้งก็ยังจะทำให้ Basic Attack เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวนสูงถึง 38%ในช่วงระยะเวลา 14 วินาที นอกจากนี้นะครับตัวซันฮวาเองเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ Eternal Force เพื่อสร้าง Ice Prism เป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะระเบิด Ice Prism เหล่านั้นเพื่อสร้างความเสียหาย Glacio Damage อย่างรุนแรงให้กับศัตรูด้วย Ice Burst ส่วน support นั้นที่เลือกเป็นไปจือมาเนี่ยก็เพราะว่าเป็นตัวละครนะที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วย Glacio Damage เหมือนกัน อีกทั้งก็ยังมีความสามารถในการที่จะอัญเชิญยูตัน ที่จะติดตามตัวละครทุกตัวที่เราสลับมาใช้งาน แน่นอนเลยครับว่าในขณะที่เราเนี่ยสวิชไปใช้ลินหยางยูตันเนี่ยก็จะยังคงอยู่ ซึ่งความสามารถของยูตันนั้นก็คือในทุกครั้งที่หลินหยางเนี่ยทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูยูตันที่ทำการอัญเชิญออกมาก็จะช่วยทำ damage ด้วยในทุกๆ 2.5 วินาทีไปพร้อมๆกับการช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอามาใช้ combo ร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเลยครับ
長夜と共に歩む。それが俺の生き方。
ทีมต่อมาเราจะใช้ Jiyan เป็น Main DPS หรือว่าตัว damage หลักประจำทีมซึ่งตัวละครที่เราจะ pick up มา combo ร่วมกันตัว Sub DPS เนี่ยเราจะเลือกเป็นเจนซินส่วน support นั้นหากใครที่รู้สึกว่าทั้ง Main DPS แล้วก็ตัว Sub DPS เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเปลืองงบแล้ว ก็สามารถที่จะหยิบเอาไปจือเนี่ยมาเป็น support ประจำทีมก่อนได้ ส่วนใครที่มีงบไม่จำกัดนะครับก็แนะนำให้หยิบเป็นเวอร์ลีน่ามา support ทีมได้เลยทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเริ่มต้นกันที่ Main DPS ของเราอย่าง Jiyan นะครับเป็นตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แล้วก็การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่การที่จะดึง DPS ออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยก็จะต้องอาศัยการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง หากได้รับความเสียหายเพราะว่าไม่สามารถที่จะหลบบล็อกหรือว่า parry ได้เนี่ยการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องก็จะถูกขัดจังหวะอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องเอาตัวละครที่มีความสามารถในการที่จะช่วยให้การ parry นั้นง่ายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งถ้า parry สำเร็จเจนซินเนี่ยก็จะมอบความสามารถในการเป็นอมตะในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายด้วย Aero Damage เพิ่มเติม และก็ยังได้รับโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้อีกด้วย ก็เลยทำให้ Jiyan นั้นสามารถบู๊ในช่วงนี้เนี่ยได้อย่างไม่ต้องห่วงอะไร ส่วนใครที่มีงบเยอะหน่อย และสามารถที่จะ pick up เอาเวอร์ลีน่ามาใช้งานร่วมกันกับทีมนี้ได้นะครับ ก็จะยิ่ง boost damage ให้กับ Jiyan ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างที่บอกไปครับว่าเวอร์ลีน่าเนี่ยมีความสามารถในการที่จะ mark ศัตรูเอาไว้ และการที่เราให้ Jiyan สร้างความเสียหายซ้ำก็จะทำการแนบ Spectro Damage เพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติมไปด้วยนั่นเองครับ แล้วก็มาถึงทีมสุดท้าย ซึ่งก็น่าจะเป็นทีมที่ประหยัดที่สุดในคลิปวิดีโอนี้แล้ว เป็นทีมที่เราจะใช้แดนจินเนี่ยเป็นตัว Main DPS หรือว่าตัว damage หลัก ส่วนตัวละครที่เราจะ pick up มาใช้งานร่วมกันตัว Sub DPS เนี่ยเราจะเลือกใช้เป็น Rover ส่วน Support นั้นจะใช้เป็นไปจือ หรือว่าเถาฉีก็ได้ ซึ่งรายละเอียดของทีมนี้นั้นแน่นอนครับเราก็จะเริ่มต้นกันที่แดนจิน เป็นตัวละครในระดับ 4 ดาวครับ แต่สามารถสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้ดีไม่แพ้กับตัวละคร 5 ดาวบางตัวเลย เดนจินเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายที่รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ว่าก็จะหักพลังชีวิตออกไปในทุกครั้งที่ทำการสร้างความเสียหาย อีกทั้งก็ยังจะสามารถได้รับ damage เพิ่มเติมจาก Evasion Attack ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าผู้เล่นที่ pick up แดนจินมาใช้งานเนี่ยจะต้องมีskill play ในเรื่องของการ parry แล้วก็หลบหลีกได้เป็นอย่างดี จึงจะสามารถใช้งานแดนจินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตัวละครที่เราจะเอามา combo ร่วมกัน นั่นก็คือเถาฉี เป็นตัวละครที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายแบบ Havoc Damage เหมือนกัน อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะสร้าง Rock Steady Shield ขึ้นมาเป็นจำนวน 3 อัน เพื่อทำการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง และการที่ศัตรูเนี่ยทำการโจมตีในขณะที่ Rock Steady Shield นี้ทำงานอยู่นะครับ ก็จะทำการ parry โดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ตัว Rock Steady Shield เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยลดความเสียหายที่ได้รับลงได้ โดย Rock Steady Shield เป็นจำนวน 1 ชิ้นเนี่ยก็จะช่วยลดความเสียหายที่ได้รับลงเป็นจำนวน 1 ครั้งด้วยกัน ส่วน Rover นั้นจะสามารถเอามา combo ร่วมกันได้หลังจากที่ทำการปลด S4 ครับ Resonance Liberation เนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการที่จะระเบิดออกเพื่อสร้างความเสียหายแบบ Spectral Damage ให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยการสร้างความเสียหายด้วย Basic Attack หรือว่า Heavy Attack จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่อง ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากหากเทียบกับตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต แต่ก็อย่างที่บอกไปครับสำหรับคนที่จะเล่นทีมนี้เนี่ยก็จะต้องมี skill play ในเรื่องของการหลบหลีกแล้วก็ parry ได้อย่างตรงจังหวะ ดังนั้นการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่แลกมากับการที่สร้างความเสียหายได้ลดน้อยลงเนี่ยก็เลยดูไม่ค่อยคุ้มค่ากันสักเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนครับหากใครที่ยังไม่มั่นใจใน skill play ของตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะ pick up เอาตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวนมากเนี่ยมาใช้งานก่อนก็ได้นะครับ และนี่แหละครับก็คือการจัดทีมโดยการเอาตัวละครที่จะมีให้เล่นทั้งหมดในช่วงที่ Wuthering Waves เนี่ยเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน รวมไปถึงใครนะครับที่มีไอเดียในการจัดทีมเจ๋งๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ